สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาอีกแล้ว เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของการบำรุงผมบ้าง คืออ้นเนี่ยตั้งแต่มีลูกเนาะจะสังเกตได้ว่าคนมีลูกอ่ะจะผมร่วง เพราะอายุเริ่มเยอะก็นี่ เริ่มไป ทีนี้เนี่ยอ้นก็ หลังแต่ก่อนจะเป็นคนที่ ไม่สระผมเองเพราะว่าคิดว่าตัวเองอ่ะแพ้ทุกอย่าง เพราะว่า สระผมเองอะไรเอง คือผื่นจะขึ้น หนังศีรษะบ้างขึ้นคอขึ้นหลังแบบขึ้นหน้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าตัวเองน่าจะแพ้แบบพวกเซรั่มใส่ผม แพ้แชมพูแพ้ บลาบลาบลาอะไรเงี้ย ก็เลยเข้าแต่ร้านทำผม แต่พอโควิดเนี่ย เราต้องดูแลตัวเองเนาะเราต้องดูแลตัวเองแบบ ด้วยตัวเองอะ่ะ แล้วก็ พอมานั่งคิดเข้าร้านทำผมวันเว้นวันก็เสียเงิน ลองทำเองที่บ้านดูละกัน ก็เลยเข้าสู่ นอกจากจะเข้าสู่วงการสกินแคร์แล้วเนี่ยอ้นก็ยังเข้าสู่วงการบำรุงผมนั่นเองนะคะ วันนี้จะหมัก ผมอ้นหมักวันเว้นวัน ก็จะสลับไปเรื่อย เพราะว่าผมจะเป็นคนที่อยู่ได้ไม่เกิน2 วันอะก็คือจะสระวันเว้นวันเอางี้ดีกว่า จะมาแชร์ว่าอ้นใช้อะไรบ้างเนาะก็ ถ้าเป็นสระในวันปกติในวันที่เราไม่ได้ หมัก ละกันวันที่ไม่ได้หมักผมแบบขี้เกียจขี้เกียจโอ๊ยวันนี้แบบรีบอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ตัวนี้เนี่ย ของ L'Oreal คือเราอ่านไม่ค่อยมันอ่านว่าอะไรอะ Ceresil Cereosil or something คู่กัน คืออันนี้เป็นแบบที่เราซื้อหาได้ ซื้อได้ตามร้าน ทั่วไป ร้านแบบพวกซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่า no ซูเปอร์มาร์เก็ตไม่น่าจะหาได้เนาะน่าจะตามร้านซาลอนใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าก็จะมีแบบที่เราเนี่ย แอบเอาให้ดู คือเรามีเป็นกลุ่มแบบไซส์คือเรา มีไซส์แบบนี้ เก็บไปด้วย คืออ้นเป็นคนที่ ซื้อเวลาใช้เราก็คือจะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าใช้แล้วมันดีเนาะ แล้วก็ถ้าอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ถ้าสมมติว่าไหนที่อ้นหมักผมเนี่ยอ้นจะใช้ วิธีนี้ จะสระผมก่อนใช่ไหมเวลาสระเสร็จแล้วก็หมักใช่ไหมคะอ้นจะใช้ตัวนี้สระสองทีให้ผมสะอาดบางคนว่าให้สระแค่ทีเดียวอะไรอย่างนี้ ทำไมไม่ใช้ตัวนี้เปลืองเราจะมาใช้ตัวนี้ที่มันแบบเป็น daily use ได้ เราก็จะมาหมักตัวนี้ Olaplex ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ ทุกคนน่าจะรู้ดีว่ามันดีมาก นี่ Olaplex เบอร์3นะคะ พอเบอร์3เสร็จปุ๊บหมักประมาณ15นาที บางทีแบบเผลอๆก็ไปครึ่งชั่วโมง แล้วบางทีอ้นก็จะผสมกันเนี่ย มีตัว L'Oreal เป็นตัวอะไรเนี่ย Series Expert หรือไม่ก็ตัวนี้กระปุกเล็กกระปุกจิ๋วน่ารักไปซื้อมา เนี่ยค่ะ แล้วก็สระด้วยเบอร์4กับเบอร์5สระเบอร์4ใช้แค่แบบน้อยมากเพราะฟองมันเยอะมาก ตามด้วยหมัก ต่อ ก็คือเป็นครีมนวดเนาะเบอร์5ก็จะทิ้งไว้แค่3นาทีแล้วล้างออก ตอนเป่าผมก็จะลงอันนี้ก่อน ก็ L'Oreal เหมือนกัน เป็น Series Expert เป็น Pro Longer ตัวนี้อ้นไม่แพ้ คืออ้นไม่แพ้เนี่ย คิดว่าคนอื่นก็น่าจะไม่แพ้เหมือนกัน เพราะว่าคนแพ้ง่ายมาก ตัวนี้จะช่วยคือ ตอนทาตอน ลงตอนผมหมาดๆเนาะแล้วก็เป่ามันจะทำให้ผมแบบรู้สึกลื่น แล้วก็ ไม่ชี้ฟูละกัน คือทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยก็คือตัวเนี้ย ช่วยเรื่องผมร่วง ส่วนอันเนี้ยก็คือแบบเน้น ผมไม่ชี้ฟู ผมสวยมี volume อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ everyday use จริงๆมีอีกหลายตัวแต่ว่ายังไม่ได้ลอง เพราะว่าลองทีละเซตเนาะ ก็ถ้าเป็นเรื่องผมเนี่ยก็น่าจะ เท่านี้สำหรับว่า Olaplex กับ L'Oreal Kérastase อะไรเงี้ยโอเคอ้นว่าเป็น เยี่ยมเลย สำหรับคนที่อยากจะไปดูแลตัวเองที่บ้าน ก็ลองซื้อมาใช้หาซื้อได้ตาม อันนี้ซื้อที่ Sephora เนาะอันนี้ซื้อที่ The Lounge Salon สุขุมวิท24อันนี้ก็ซื้อได้ตามแบบซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ย อันนี้มีซูเปอร์ท็อปอะไรเงี้ยอ้นไปซื้อ ลองดูค่ะ ก็มันก็ทำให้ผมอ้นแข็งแรงขึ้นนะอ้นก็รู้สึกว่าผมร่วงน้อยลง แล้วก็รูปผมเริ่มขึ้น ก็จะไม่มีใครด่าเราว่าเธอ โอเคค่ะ